ไม่เห็นปลาเลยอ่ะ
ไม่เห็นปลาเลยปลาวิ่งไปแล้วค่ะนี่ไงวิ่งไปแล้ว
แล้ว
ระวังไม่ลงลูกนี่หนุ่ยสไลเดอร์อยู่ ลงไม่ได้
ตายแล้วโยม
เอาเป็นนั่งเฉยๆนั่งลง คุณแม่ระวังคุณแม่ คุณแม่นี่อยากว่ายน้ำตอนเช้าแน่เลย
tiantek หรือว่าหลวงพ่อพระฎีกาธงชัยเจ้าวาดวัดแดง ประชาราษฎร์ นำญาติโยมมาปล่อยปลาเป็นการให้ชีวิตให้อิสระภาพ เหมือนปล่อยคนที่มีทุกข์ไปพ้นทุกข์และเป็นการเสริมบารมีชีวิตของพวกเรา ก็ขอให้เรานึกถึงความดีอันนี้ไว้เพื่อจิตใจของเราจะได้ ร่มเย็นเป็นสุขและเป็นการสร้างบารมีที่สำคัญคือการให้ชีวิตคนอื่นให้อิสระคนอื่นขอโยมทุกคนที่มาทำบุญในวันนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญอยู่ดีมีสุขโชคดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุข แล้วก็ปราศจากความทุกข์ร้อนทั้งปวงนะขอให้มีความสุขทุกคนนะเจริญพร
สาธุสาธุกราบสามทีครับกราบสามทีครับ กราบสามทีครับ
ตอนปล่อยตั้งใจให้ดีนะอานิสงส์จะเกิดมาก เหมือนเราโดนจับขังแล้วจะประหารแล้วก็อภัยโทษ <laughs> ดีใจ
มันโดนใจเลย
เดี๋ยวปลา
มันดังถึงดังว่าเห็นน้ำ
ปลามันลงมาก็จะโผล่มาดูหน้าพวกเรา ใครมาปล่อยฉันบ้าง เอานะดีแล้วนะไปปลามายังไง
ได้เจอหลวงพ่อ
ไปแล้วปล่อย
เดี๋ยวปล่อยวัว2 ตัว 2 ตัว
ถ่ายไหน
ปลาต้องแบบเกาะกลุ่มอ่ะไม่งั้น
ปลาเป็นครั้งที่ 9นะพี่ปลาเป็นครั้งที่ 9 นะที่ 9 เลขดีวันนี้เลขดี
เจ้า เพื่อให้ชีวิต และอิสระ แก่สัตว์ทั้งหมดนี้ ขอปล่อยเพื่อ ให้เป็นที่พึ่งแก่ตนเอง เพื่ออุทิศ ส่วนบุญกุศล ให้แก่ศัตรู และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ เพื่อส่งผลบุญ ให้แก่ตนเอง และเจ้าของกายสังขารนี้ หากตนไหนยินดี
ครอบครัวเดียวกัน
ขอให้นำความสุข และโชคลาภกลับมาให้กับตนข้าพเจ้า พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห ติโรกนาถัง รัตนัตยัง อภิปูชยามะ ตั้งนะโมสามจบกุศล
ส่วนบุญส่วนกุศล
ให้แก่ศัตรู
ให้แก่ศัตรู
และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ทั้งในอดีตชาติ
ทั้งในอดีตชาติ
และปัจจุบันชาติ
และปัจจุบันชาติ
เพื่อส่งผลบุญ
เพื่อส่งผลบุญ
ให้แก่ตนเอง
ให้แก่ตนเอง
และเจ้าของกายสังขารนี้
และเจ้าของกายสังขารนี้
หากสัตว์ตัวไหนยินดี
หากสัตว์ตัวไหนยินดี
ขอให้นำความสุข
ขอให้นำความ
และโชคลาภ
และโชคลาภ
กลับมาให้กับตัวของข้าพเจ้า
กลับมาให้กับตัวของข้าพเจ้า
ตัวที่ให้กับศัตรู
ตัวที่ให้กับศัตรู
และเจ้ากรรมนายเวร
และเจ้ากรรมนายเวร
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ขอจงนำเอา
ขอจงนำเอา
สัพพทุกข์
สัพพทุกข์
สัพพโศก
สัพพโศก
สัพพโรค
สัพพโรค
สัพพภัย
สัพพภัย
สัพพเคราะห์
สัพพเคราะห์
สัพพเสนียดจันไร ออกไปจากตัวของข้าพเจ้า
ไปจากตัวของข้าพเจ้า
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไปด้วยเทอญ
เป็นต้นไปด้วยเทอญ
พระแม่ธรณีเจ้าข้าเอ๋ย ท่านอยู่แล้วหรือยัง
ท่านอยู่แล้วหรือยัง
อยู่แล้วเจ้าข้า พระแม่คงคาเจ้าข้าเอ๋ย ท่านอยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วเจ้าข้า เทพเทวดาทั้งสามแดนโลกธาตุ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าเกณฑ์ชะตาของข้าพเจ้า ท่านพญายมราช ท่านพญานาคราช ขอท่านจงมาเป็น สักขีพยาน รับทราบ กุศลเจตนา ของตัวข้าพเจ้า และช่วยคุ้มครอง ชีวิตสัตว์ทั้งหมดนี้ ให้รอดปลอดภัย จนสิ้นอายุขัย ด้วยอำนาจ กุศลผลบุญนี้ ขอจงสะเดาะเคราะห์ร้าย ของข้าพเจ้า และเจ้าของกายสังขารนี้ ให้กลับกลายเป็นดี มีความร่มเย็น เป็นสุข การงานประสบความสำเร็จ เงินทองไม่ขาดมือ คนอุปถัมภ์เอ็นดูไม่ขาดหาย สมหวังในสิ่งที่พึงปรารถนา มีความเจริญก้าวหน้า ครอบครัวอบอุ่น
ให้รอดปลอดภัย
เดี๋ยวนะคุณพ่อครับ
อ้าววันนี้นะหลวงพ่อ tiantek หรือว่าหลวงพ่อพระฎีกาธงชัยเจ้าวาดวัดแดง ประชาราษฎร์นำญาติโยมมาปล่อยปลาเป็นการให้ชีวิตให้อิสระภาพ เหมือนปล่อยคนที่มีทุกข์ให้พ้นทุกข์และเป็นการเสริมบารมีชีวิตของพวกเรา ก็ขอให้เรานึกถึงความดีอันนี้ไว้เพื่อจิตใจของเราจะได้ ร่มเย็นเป็นสุขและเป็นการสร้างบารมีที่สำคัญคือการให้ชีวิตคนอื่นให้อิสระคนอื่นขอให้โยมทุกคนที่มาทำบุญในวันนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญอยู่ดีมีสุขโชคดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุข แล้วก็ปราศจากความทุกข์ร้อนทั้งปวงนะขอให้มีความสุขทุกคนนะเจริญพร
สาธุ สาธุกราบสามทีครับกราบสามทีครับกราบสามทีครับ
ตอนปล่อยตั้งใจให้ดีนะอานิสงส์ที่เกิดเนี่ยมาก เหมือนเราโดนจับขังแล้วจะประหารแล้วก็อภัยโทษ <laughs> ดีใจ
มันโดนใจเลย
เดี๋ ยวปลามัน
ปลาโดดดึงดังดึงดังว่าเห็นน้ำ
ลงมาแล้วมันก็จะโผล่มาดูหน้าพวกเรา ใครมาปล่อยฉันบ้าง อ่ะนะดีแล้วล่ะไป
วันนี้โชคดีนะได้เจอหลวงพ่อ
ปลามายังไง
ระวังถุงอย่างเดียว
พ่อแดง
เดี๋ยวถ่ายพระรูปให้
นั่งเลย
ได้พอแล้วลงไป